สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ tyrannosaurus นะครับ ชนิดใหม่ โดย tyrannosaurus เร็กซ์ชนิดนี้นะครับ มีชื่อว่า tyrannosaurus แมคคาเอนซิส นะครับ เพิ่งจะถูกค้นพบเมื่อวานนะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาจะไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนนะครับก็คือรูปของไอ้เจ้า T-Rex สายพันธุ์ เอ้ยไม่ใช่ ที tyrannosaurus สายพันธุ์เนี้ยมันค่อนข้างจะน้อยเพราะมันเพิ่งจะเพิ่งค้นพบไปนิดเดียวเองนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวก็จะรูปน้อยหน่อยนะ ไป โดยเจ้า tyrannosaurus เร็กซ์ชนิดนะครับ ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ที่ฮอลเลกในเมืองนิวเม็กซิโกของอเมริกา โดยกะโหลกมันก็จะคล้ายๆกับ T-Rex เลยนะครับ คือเมื่อก่อนเขาก็สันนิษฐานว่ามันเป็น T-Rex นะ โดยก็ถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติและวิทยาศาสตร์นิวเม็กซิโก แต่หลังจากนั้นมานะครับในปี สองพันสิบสาม นักบรรพชีวินวิทยาเขาก็ได้ไปสังเกตประเมินมันอีกครั้งปรากฏว่ามันมีอายุมากกว่า T-Rex สามถึงห้า ล้านปี หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปีนะครับ ส่วน T-Rex ปกติมันไม่ได้อยู่เยอะขนาดนั้น
ซึ่งซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันถูกแยกออกมาจาก T-Rex ก็คือไอ้กะโหลกศีรษะมันนะครับ ไม่เหมือนกับ T-Rex ทั่วไปอ่ะเนาะ แล้วก็ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คืออายุมันเยอะกว่า T-Rex สามถึงห้า ล้านปีเลย ซึ่งของมันนะครับ มันเรียวแล้วก็โค้งมากกว่า T-Rex ทั่วไปนะครับ
โดยขนาดของเจ้า tyrannosaurus แมคคาเรเอนซิส เนี่ยนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ T-Rex เลยนะครับ โดยตัวเต็มวัยมันก็จะมีความยาวประมาณ สิบสอง เมตรอะนะ เท่ากับรถบัสสองชั้น แต่สายพันธุ์เดียวกันเช่น T-Rex เนี่ยจะตัวใหญ่มากกว่านะ ส่วนน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ก็ประมาณ สิบ ตันนะครับ โอเคครับ ก็ไปแล้วครับ ก็คือข้อมูลของไอ้เจ้าตัวนี้มันน้อยมากเลยนะครับ มันเพิ่งจะถูกแยกสายพันธุ์มาวันที่ สิบเอ็ด นี่นะครับ คือมันเร็ว แล้วก็มันเพิ่งจะค้นพบไม่นานนะครับ ว่ามันแยกสายพันธุ์มาเนาะ มันก็จะข้อมูลน้อยมากเลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลไหนอัปเดตมาผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Darsaki ซี เอช ด้วยนะครับ